ทิดสอน ความถูกความผิด ถ้าขึ้นอยู่กับธรรมะแล้วย่อมขึ้นอยู่กับความจริง แต่ถ้าขึ้นอยู่กับคนแล้วย่อมขึ้นอยู่กับอารมณ์ ความเชื่อและจำนวนดังเรื่องของทิดสอน สอนเป็นคนที่อื่นมีความรู้เพียงอ่านออกเขียนได้ มาอยู่ที่เมืองนี้ตั้งแต่อายุยังไม่ครบบวช มาเป็นลูกจ้างทำนาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง สอนเป็นคนดีขยัน สงบเสงี่ยมเจียมตัว ไม่เที่ยว ไม่เล่นการพนัน ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบยา รักของของนายจ้างเหมือนของตัวเอง จึงเป็นที่พอใจและไว้ใจของนายจ้างมาก เมื่อพ้นหน้าทำนา นายจ้างได้ให้สอนอยู่ด้วยกันต่อไป พออายุครบบวชนายจ้างก็บวชให้ พระสอนบวชได้สามพรรษาก็สึก ในระหว่างบวชได้ปฏิบัติธรรมวินัย และพยายามเล่าเรียนจนสอบได้นักธรรมชั้นโท โดยมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้บำรุง เมื่อสึกแล้ว พอผมยาวดีแล้ว ผู้ใหญ่บ้านได้ตกลงให้ลูกสาวของตนแต่งงานอยู่กินกับทิดสอน และให้อยู่ด้วยกันที่บ้าน ทั้งนี้เพราะผู้ใหญ่บ้านเห็นว่า ทิดสอนเป็นคนดีเสมอต้น เสมอปลาย มีความอดทน รู้จักเก็บหอมรอมริบ พอที่จะคุ้มครองสมบัติและเลี้ยงดูลูกสาวของตนให้มีความสุขได้ ลูกสาวของท่านผู้ใหญ่ก็เป็นคนดี ไม่เคยพูดหมิ่นผัวว่าเคยเป็นลูกจ้างในบ้านมาก่อน ทิดสอนทำงานอย่างหนัก ทิดสอนทำงานอย่างหนักเอาเบาสู้จนท่านผู้ใหญ่มอบให้ทำงานแทนตนแทบทุกอย่าง ด้วยความโล่งใจ ท่านผู้ใหญ่มีลูกชายหญิงหลายคนและแต่งงานไปหมด เหลือคนสุดท้องคนเดียว ก็คือคนที่เป็นเมียทิดสอน ลูกเขยลูกสะใภ้เหล่านั้น บางคนเป็นลูกคนมีอันจะกิน บางคนเป็นข้าราชการ แต่เมื่อทะเลาะกันทีไร ลูกเขยลูกสะใภ้เหล่านั้น ด่ามาถึงท่านผู้ใหญ่ทุกที ท่านผู้ใหญ่จึงเอือมละอาเอาลูกเขยลูกสะใภ้ชนิดนั้น และรู้สึกผิดหวังที่ลูกของตนมีเมียมีผัวทั้งทีแต่คุ้มพ่อแม่ไม่ได้ ครั้นจะให้เลิกให้หย่ากัน หรือก็สงสารหลาน เลยต้องอยู่ในภาวะจำยอม หวานอมขมกลืนตลอดมา เพิ่งมาปรงใจเอาตอนที่ลูกเขยคนเล็กคือทิดสอนนี้เอง บ้านของท่านผู้ใหญ่กับวัดอยู่ริมแม่น้ำ ระหว่างบ้านกับวัดมีคุ้งแม่น้ำโค้งออกไปไกล ถ้าเดินตัดตรงกลางทุ่งบ้านก็จะถึงเร็วกว่าไปวัดทางน้ำ ดังนั้นจึงชอบเดินตัดทุ่งมาวัด แล้วเลยไปตลาดมากกว่าทางน้ำ และที่ริมทางกลางทุ่งนี่เอง มีบ้านหลังใหญ่ มีบริเวณกว้างขวาง มีรั้วรอบทุกด้าน ที่บ้านนี้มีคนอยู่สิบสองคน ทุกคนนุ่งขาวห่มขาว โกนผมอย่างชีปะขาว เรียกกันว่าพ่อขาว หัวหน้าเรียกกันว่าพ่อขาวหลวง เป็นคนแก่อายุราวเจ็ดสิบปี เป็นที่เคารพนับถือมากของคนทั่วไป มากยิ่งกว่าพระบางรูปเสียอีก เพราะคนทั้งหลายเห็นว่าคนเหล่านี้มีศีลถึงสิบ ดุจของสามเณร เป็นที่พึ่งของชาวบ้านได้โดยเป็นหมอดู หมอยา หมอน้ำมนต์ หมอผี หมอเวทมนต์คาถา หมอสะเดาะเคราะห์ หมอสัก หมอรักษาคนบ้าให้หาย เป็นอาจารย์เสกเป่า อยู่ยงคงกระพัน เป็นที่ลือชื่อ พ่อขาวเหล่านี้มีกิริยามารยาทเรียบร้อย น่าเลื่อมใส ทุกวันจึงมีชาวบ้านไปบ้านนี้มากยิ่งกว่าไปวัด ส่วนทางวัดนั้นก็ไม่รังเกียจบ้าน ส่วนทางวัดนั้นก็ไม่รังเกียจบ้านนี้ เพราะได้อาศัยบ้านนี้จัดชักชวนชาวบ้านให้ทอดกฐิน ทอดผ้าป่าที่วัดนี้เป็นประจำ คือทางวัดได้พึ่งพาบ้านนี้เป็นกำลังอยู่ เดิมทีที่บ้านนี้เป็นบ้านที่น่าเลื่อมใส สมกับที่ชาวบ้านเขาเลื่อมใส แต่ต่อมาได้มีชายชั่วเป็นนักเลงร้อยแปดคนหนึ่ง มาในรูปเป็นคนดีเรียบร้อย มาขอร่วมเป็นพ่อขาวด้วย พ่อขาวเก่าทั้งสิบสองคนก็ยินดีให้อยู่ด้วย ตอนแรกพ่อขาวคนใหม่ทำตัวดีมาก จนพวกเก่าไว้ใจ เมื่อเห็นพวกเก่าตายใจ พ่อขาวคนใหม่ก็เริ่มพูดโน้มน้าว ให้พวกเก่าทำชั่วทีละน้อยๆ ให้พวกเก่าเห็นดีเห็นชอบไปด้วย กับการทำชั่วด้วยลิ้นที่ชำนาญในการพูด ซึ่งความเปลี่ยนแปลงนี้ชาวบ้านไม่รู้เรื่องเลย แม้แต่ชาววัดก็เหมือนกัน จึงวันหนึ่ง ในขณะที่ปลอดคนภายนอก พ่อขาวหลวงได้ฟังข้อเสนอจากลูกน้องว่า เราอยู่ในเครื่องขาวมานาน จะว่าเป็นพระเณรก็ไม่ใช่ จะว่าเป็นคนก็ไม่เชิง แต่ดูจะเป็นคนมากกว่า ก็เมื่อเป็นคนก็น่าจะสนุกสนานอย่างคนๆกันบ้าง ที่คนเขาสนุกกันนั้นก็คือ เรื่องสุรานารี สำหรับเรื่องนารีนั้น ถ้าพวกเราสนุกก็เกรงว่าจะเอิกกระเริกเกินไป ยังมีอยู่แต่สุราเท่านั้นที่พอจะหาความสนุกได้ ท่านอาจารย์จะเห็นเป็นประการใด ท่านอาจารย์ใหญ่นั่งยิ้มแล้วถามว่า คนอื่นจะว่าอย่างไง พอพูดขาดคำก็มีเสียงเซ็งแซ่รอบข้างอาจารย์ว่า เห็นด้วยครับ ดีครับ บ้างก็ว่าเป็นคนทั้งทีไม่รู้รสเหล้ามันก็กระไรอยู่นา หรือว่าไรพวก มีเสียงตอบว่าจริงจริงจริง อาจารย์เหลียวไปรอบๆแล้วพูดเปรยขึ้นว่า เอาละตกลงว่าเราจะสนุกกันสักครั้งละ แต่เราจะได้เครื่องสนุกเหล่านั้นมาได้อย่างไร พวกเหล้าหมูเห็ดเป็ดไก่ เครื่องแก้มน่ะ พ่อขาวใหม่เอ่ยว่า ท่านทั้งหลายฟัง คนอื่นเงียบกริบทันที แล้วพ่อขาวคนใหม่ก็ได้เสนอความคิดว่า ที่ประชุมบางคนพูดว่า ความคิดนี้เด็ดขาดมาก บางคนว่าให้มันได้อย่างนี้สิน้องชาย ความคิดยอดเลย บ้างว่าอย่างนี้คงเบ้งอายแน่ ตกลงว่าทั้งหมดรับรองความคิดของพ่อขาวคนใหม่เป็นเอกฉันท์ แล้ววันรุ่งขึ้นก็มีเรื่องที่น่าตระหนกตกใจเกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้น เพราะท่านพ่อขาวหลวงได้นัดประชุมชาวบ้านที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ มีท่านผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวหน้า เพื่อบอกเรื่องสำคัญเกี่ยวกับความเป็นความตาย ความพินาศของชาวบ้านและวัวควาย เมื่อมาประชุมพร้อมกันแล้วพ่อขาวหลวงก็ออกมาสู่ที่ประชุมด้วยสีหน้าอันหม่นหมอง พร้อมด้วยถอนหายใจใหญ่ติดต่อกันหลายครั้ง ที่ประชุมเงียบหมดด้วยความหวั่นวิตก แล้วพ่อขาวหลวงก็เอ่ยว่า เมื่อคืนนี้พ่อนั่งเข้าที่ตั้งแต่หัวค่ำ พอตอนค่อนรุ่งเท่านั้นก็มีเรื่อง พ่อขาวหยุดหน่อยหนึ่งเพื่อเรียกความสนใจ และพูดต่อไปว่า คือมีเจ้าพ่อแต่งองค์สีแดงหน้าตาดุ ถืออาวุธน่ากลัว พร้อมด้วยบริวารว่า สิบแต่งตัวดำ รูปร่างน่ากลัวเป็นที่สุด พูดแล้วน่าขนลุก ท่านหยุดสักครู่หนึ่ง เมื่อเห็นคนฟังไม่กระพริบตาด้วยความตื่นเต้น ท่านจึงพูดต่อไปด้วยแสดงอาการตื่นเต้นประกอบคำพูดไปด้วยว่า ท่านจะมาเอาชีวิตชาวบ้านนี้ร้อยห้าสิบคน เป็นหญิงห้าสิบ ชายห้าสิบ เด็กอีกห้าสิบ วัวควายอีกร้อยห้าสิบ พ่อฟังแล้วทับลมจับด้วยความสงสารพวกลูกๆ และพ่อก็ข่มความกลัว ทูลถามว่า พวกลูกช้างที่นี่เป็นคนดี อยู่ในศีลในธรรม ไม่ควรเลยที่จะมาตายในเมื่อยังไม่ถึงคราว นึกว่าเมตตาแก่ลูกช้างที่นี่เถิด อย่าได้เอาไปเลย เจ้าพ่อโกรธตาแดงขึ้นมาทันที แดงยังกับใต้สิบดวง ตวาดพ่อว่า ไม่ได้เราจะเอาพ่อซึ่งอ้อนวอนต่อไปอีกนานพ่อขู่ว่า ถ้าเจ้าไม่ยอมพ่อจะกลั้นใจตาย เจ้าพ่อจึงใจอ่อน ศรัทธาเอาละเรายอมยกให้ไม่เอาคนและสัตว์ที่นี่ไปละ นี่เพราะแกนะ เป็นคนอื่นเราไม่ให้ดอก แต่ว่าพวกเรามาไกลเหน็ดเหนื่อยนัก แกต้องหาอะไรมาเลี้ยงพวกเรา มิฉะนั้นเราจะไม่ยอมให้ พ่อจึงทูลท่านไปว่าได้ ทำไมจะไม่ได้ เจ้าพ่อดีพระทัยตบพระหัตถ์สามทีซ้อน และตรัสว่าอีกสามวันเราจะมากินที่นี่ แล้วท่านก็เสด็จไป ตัวพ่อสั่นเหงื่อท่วมตัวทีเดียวลูกเอ้ย ด้วยความกลัวเจ้าพ่อ กลัวว่าจะอ้อนวอนไม่สำเร็จ พ่อแทบน้ำตาตกด้วยความสงสารพวกลูกๆพอพูดจบชาวบ้านก็ก้มลงกราบพร้อมด้วยกันด้วยความเคารพและซาบซึ้งในความช่วยเหลือของพ่อขาวหลวง ท่านผู้ใหญ่บ้านพูดว่าท่านมีบุญคุณต่อพวกเราเหลือเกิน ไม่ได้ท่านป่านนี้พวกเราแย่แล้ว ลูกบ้านพูดว่านั่นสิพี่ผู้ใหญ่ พวกเราจะลืมบุญคุณของท่านไปไม่ได้เลย สาธุ ขอให้ท่านอายุวันโนสุขังพลังเถิด เจ้าประคุณ พูดแล้วก็ยกมือท่วมหัวอีกคนหนึ่งพูดว่า เจ้าพ่อท่านยังให้เกียรติแก่พ่อขาวหลวงเลยดูสิท่านเรียกพ่อขาวหลวงว่าแก เรียกตัวท่านเองว่าเราถ้าเป็นอย่างเราเราเนี่ยเจ้าพ่อท่านจะเรียกว่าลูกช้าง เรียกตัวเองว่าข้า พ่อขาวหลวงยิ้มอย่างพอใจพลางกล่าวว่า นั่นสิข้อนี้ทำให้พ่อพร้อมทั้งพ่อขาวทั้งหมดฮึดอยากสู้เจ้าพ่อกับบริวารดูสักตั้ง ดูทีหรือว่าผีหรือคนจะชนะ ตอนที่พ่อกลัวเจ้าพ่อนั้นเพราะพ่อตัวคนเดียว และกลัวเกรงว่าพวกลูกๆจะตายไม่ได้กลัวเป็นการส่วนตัวพ่อดอก ชาวบ้านคนหนึ่งพนมมือพูดว่า อย่าไปสู้กับเจ้าพ่อเลยเดี๋ยวท่านจะเกิดเคืองกลับมาเล่นงานพวกเราชาวบ้านก็จะแย่เท่านั้นเอง พ่อขาวหลวงยิ้มและพูดว่า เมื่อลูกๆต้องการอย่างนั้น พ่อก็จะไม่สู้ละ แต่เจ้าพ่อนั้น เมื่อท่านรับสั่งว่าไม่แล้วก็ไม่ ท่านไม่กลับคำหรอกผู้ใหญ่บ้านพูดว่า มัวดีใจเลยไม่ได้ถามว่าจะให้พวกผมทำอะไรในวันที่เจ้าพ่อจะมา พ่อขาวหลวงพูดอย่างเป็นงานเป็นการว่า วันนั้นตอนเย็นขอให้ลูกๆนำเอาเหล้าดีๆมีกับแกล้มหมูเห็ดเป็ดไก่อย่างดี ข้าวปลาอาหารข้าวหวานอย่างดี มีจำนวนมากพอกับจำนวนของเจ้าพ่อกับบริวารมาตั้งไว้ที่ห้องนี้ อย่าลืมหัวหมูบายสีด้วยพ่อจะทำพิธีเชิญเจ้าพ่อให้เสวยที่ห้องนี้ ส่วนพวกพ่อทั้งหมดก็จะนั่งเข้าที่ต้อนรับเจ้าพ่ออยู่แถวนี้ พวกพ่อมีคาถาอาคมคุ้มตัวจึงอยู่ในที่นี้ได้ สำคัญแต่พวกลูกไม่รู้เรื่องอะไร คาถาป้องกันตัวที่ขลังจริงๆก็ไม่มี ถ้าขืนเข้ามาในบริเวณบ้านในคืนนี้ก็จะเกิดอันตรายร้ายแรง เพื่อเมตตาต่อลูกๆพ่อจะใช้สายสิญจน์วงล้อมบ้านไว้ให้รอบ ลูกจงบอกกันไว้ ลูกๆจงบอกกันไว้เป็นอันขาดว่าใครๆอย่าได้ลอดเข้ามาในสายสิญจน์เข้ามาในบริเวณบ้านเป็นอันขาด เพราะอำนาจเจ้าพ่อกับบริวารในขณะกินอาหารนั้นจะแพร่ทั่วไป แต่จะอยู่ภายในวงสายสิญจน์จะออกไปนอกสายสิญจน์ไม่ได้ เพราะพ่อลงอาคมกันไว้ อย่าลืมเป็นอันขาดที่จะต้องบอกชาวบ้านอย่าให้เข้ามาในสายสิญจน์ มิฉะนั้นจะเป็นอันตรายจนแทบหมดทางแก้ไข ผู้ใหญ่บ้านถามว่าอันตรายอะไรครับ พ่อขาวหลวงตอบว่าเป็นบ้า ชาวบ้านครางฮือพร้อมกันราวกับนัด แล้วพ่อขาวหลวงพูดต่อไปว่า ไปบอกพระเณรที่วัดด้วยเพราะท่านไม่มีอาคมแข็งอย่างพวกเรา เกิดเข้ามาในบ้านนี้ในคืนนั้นก็จะกลายเป็นบ้าไปเสียเปล่าๆ ใครไม่เชื่อลองดูก็ได้ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าได้ยินเสียงอะไรตึงตังก็อย่าตกใจ และอย่าออกนอกบ้านเพราะนั่นเป็นเสียงของเจ้าพ่อกับบริวาร ซึ่งก็เป็นธรรมดาดื่มเหล้าแล้วก็เอะอะ สำคัญแต่บริวารเจ้าพ่อเกิดเมาเหล้าแล้วออกมาอาละวาด ตามระแวกบ้าน พบใครอยู่นอกบ้านก็จะเกิดเรื่อง พ่อเป็นห่วงลูกๆเหลือเกิน เวรกรรมอะไรจำเพาะจะมาเป็นก็ไม่รู้เออ เย็นวันนั้นทั่วทุกคนในหมู่บ้านก็รู้เรื่องนี้หมด วันรุ่งขึ้นพระจากวัดมาถามพ่อขาวหลวงถึงเรื่องนี้ว่าจริงเท็จอย่างไร เมื่อเห็นพ่อขาวหลวงอึกอักพ่อขาวคนใหม่จึงตอบแทนเสียเองว่า เป็นความจริงท่านอย่ามาที่นี่ในคืนนั้นเลย พระตอบว่าไม่มาแน่ เพราะไม่เคยมาที่นี่ในเวลาค่ำคืน และในเวลาค่ำคืนตามปกติพระก็ไม่ออกนอกวัด และวันสำคัญก็มาถึงชาวบ้านรีบนำสิ่งของที่เจ้าพ่อต้องการไปไว้ที่บ้านนั้นตั้งแต่ก่อนบ่ายห้าโมงเย็น รีบกินข้าวมื้อเย็นรีบให้ลูกเข้านอนเก็บหมูหมาเป็ดไก่เข้าล้าวหมด พอพรบค่ำก็ห้ามคนลงจากเรือน ทั่วทั้งหมู่บ้านเงียบกริบไม่จุดตะเกียง จะพูดก็กระซิบพูด เกรงเจ้าพ่อจะได้ยิน ห้ามเด็กร้องไห้ ในความมืดผู้ใหญ่ต่างคนต่างคอยฟังเสียงที่จะเกิดจากบ้านนั้นด้วยความระทึก บ้างก็สวดมนต์ในใจ บ้างกลัวจนปวดท้องก็สู้ทนเอาไม่ยอมลงจากเรือนไปส้วม พอยามแรกล่วงไปสักพักก็เริ่มมีเสียงดังจากบ้านนั้น พอห้าทุ่มเสียงก็ลั่นเอตโรเสียงสวดเสียงพูดเสียงด่าเสียงสาบานเสียงร้องรำทำเพลง เสียงถ้วยชามดังโครมไปหมด ชาวบ้านฟังด้วยความกลัวจนตัวสั่น บางคนสั่นจนฟันกระทบกัน เพราะเข้าใจว่าเป็นเสียงเจ้าพ่อกับบริวารดื่มเหล้าเมาแล้วส่งเสียง พรางก็นึกถึงบุญคุณของพ่อขาวหลวงได้ช่วยกันขอชีวิตของพวกตนไว้ แล้วต่างก็มองฝ่าความมืดรอบๆบ้านว่ามีบริวารเจ้าพ่อ แล้วต่างก็มองฝ่าความมืดรอบๆบ้านว่าจะมีบริวารเจ้าพ่อเข้ามาหรือไม่ ฝ่ายทิดสอนพ่อตาให้ไปเฝ้านาซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านมาก จึงไม่รู้เรื่องราวที่เกิดในหมู่บ้าน พ่อตาก็ไม่ได้ให้ใครไปบอกเพราะไม่นึกว่าทิดสอนจะเข้าบ้านในระยะนั้น คืนนั้นทิดสอนคิดถึงบ้านเต็มที จึงบอกลูกจ้างว่าจะไปบ้านพรุ่งนี้จะกลับ และขอให้ดูแลนาแทนด้วย ว่าแล้วก็ออกเดินทางบ่ายหน้าสู่บ้าน ผ่านมาทางข้างบ้านพ่อขาวตอนหกทุ่ม เห็นไฟสว่างแต่พอสลัวสลัว แต่มีเสียงดังลั่น ลั่นอย่างเสียงคนเมาหลายคน จึงรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะในบ้านของผู้ทรงศีลอย่างพ่อขาวไม่น่าจะมีคนเมามาอาละวาดอย่างนั้น จึงอยากจะดูให้รู้แน่ว่าเป็นอะไร จึงเดินเข้าไปสู่บ้านมุดรั้วเข้าไป ถูกสายสิญจน์พันที่คอไม่รู้สาเหตุอะไรก็เลยดึงจนขาด สิ่งที่ทิดสอนลอบดูอยู่นั้น อยู่ในห้องใหญ่ซึ่งปิดประตูหน้าต่างหมด เป็นภาพที่คาดไม่ถึงมาก่อนเลยในชีวิตของทิดสอนว่าจะได้เห็น เพราะเป็นภาพคนเมาไม้ อย่างถึงขนาดสิบสามคน ในท่ามกลางวงข้าวปลาอาหาร และเหล้าเป็นต้นซึ่งหกเรี่ยราด เลอะเทอะ ขี้เมาบางคนนอนทับอยู่บนกองอาหารเหล่านั้น บางคนก็ดูอุจจาตา คนทั้งสิบสามคนนั้นคือพวกพ่อขาวทั้งสิบสามคนนั่นเอง ยิ่งพ่อขาวหลวงก็ยิ่งสลดใจอย่างยิ่ง นั่งซบเพราะความเมา ข้างๆพ่อขาวลูกน้อง นั่งตบหัวพ่อขาวหลวงเล่น ต่างรำนาและร้องเพลงลำตัดอยู่เอ็ดอึง บ้างก็ร้องเพลงฉ่อยอยู่ท่อนเดียวว่า ช้าชาชาช้า หน่อยแม่ ว่าซ้ำๆซักๆ ทิดสอนออกจากบ้านนั้นด้วยความสลดใจที่สุด ตั้งใจไว้ว่าต้องบอกเรื่องนี้แก่พ่อตาให้ได้ แล้วลอดรั้วออกเดินไปสู่บ้านพ่อตาฝ่ายผู้ใหญ่บ้านเห็นอะไรดำๆตะคุ่มตะคุ่ม เดินเข้ามาจะขึ้นบ้าน ก็ตกใจตัวสั่นไปหมด นึกว่าคราวนี้แย่ละกู บริวารของเจ้าพ่อมาเล่นงานกูเข้าแล้ว จะสวดมนต์ไล่ก็ไม่รู้จะใช้บทไหน ว่านโมก็ไม่ถูก ว่าพระพุทธคุณก็ปากสั่น อิติปิโสภควา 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 พอทิดสอนร้องเรียกว่าพ่อพ่อยิ่งตกใจ พอจำเสียงทิดสอนได้ค่อยโล่งใจ แต่ยังไม่แน่ใจ จึงสะกดความกลัวและค่อยๆถามว่า เจ้าทิดหรือ พอทิดสอนตอบค่อนข้างดังว่าใช่จ้ะพ่อ ท่านผู้ใหญ่บ้านก็สะดุ้งตกใจ แต่แล้วก็คลายความกลัว ลุกออกมารับลูกเขย แล้วพูดว่า นึกว่าบริวารเจ้าพ่อ ทิดสอนขึ้นมาบนเรือน นั่งยังไม่ทันเรียบร้อย ก็รีบเล่าเรื่องที่พ่อขาวดื่มเหล้าเมายาเหลวแหลก ให้พ่อตาฟังด้วยความโกรธ เล่าไปยังไม่ทันจบ พ่อตาก็ทะลุกลางปล้องขึ้นมาว่า ฮะ เจ้าทิด อะไรกันนี่ พ่อขาวท่านดีต่อพวกเราที่สุด เรารอดตายก็เพราะท่าน ท่านจะกินเหล้าเมาไม้ได้อย่างไร ข้าวเย็นท่านยังไม่กินเลยที่ส่งเสียงเอ็ดนั่นมันพวกเจ้าพ่อต่างหาก ทิดสอนสวนคำพูดว่าจริงๆ พ่อฉันเห็นมากับตานี่นา พ่อตาตาเหลือก ถามว่าเอ็งเข้าไปดูถึงเรือนเทียวหรือ ทิดสอนตอบทันทีว่าใช่ ฉันมุดรั้วเข้าไปแอบดูที่เรือนทีเดียว ฉันไม่ได้โกหก ทิดสอนพูดเท่านั้นได้เรื่องเสียงพ่อตาอุทานว่า แย่แล้วบ้าแน่ทีเดียว กรรมเวรแท้ๆ และพ่อตาก็เรียกเมียทิดสอนออกมาจากห้อง ซึ่งเข้าไปหลบอยู่ตั้งแต่หัวค่ำให้ออกมาแล้วบอกว่า ผัวเองผ่านสายสิญจน์เข้าไปในบ้านของพ่อขาวเมื่อคืนนี้ พอออกมาก็พูดพร่ำเพ้อเป็นบ้าไปแล้ว อย่างที่พ่อขาวหลวงบอกไว้ เมียร้องไห้โฮทิดสอนทำท่าทางเลิกลักเพราะไม่รู้เรื่องพรางพูดว่าใครบ้าฉันไม่ได้บ้าฉันเห็นจริงๆ ฉันก็พูดจริงพ่อตาพูดว่าบ้าแน่แล้วบ้าแน่แล้ว ธรรมดาคนบ้ามันนึกว่าตัวไม่บ้า ทิดสอนโกรธขึ้นมาจึงพูดเสียงแข็งว่า ฉันไม่ได้บ้า พวกพ่อขาวขี้เมาหยำเปนั่นหรือ เอคนบ้านนี้เป็นอะไรไปเสียแล้ว เมียได้ฟังยิ่งร้องไห้รำพันว่า โธ่พี่สอนไม่น่าเลย พี่สอนไม่น่าเลย พ่อตาพูดด้วยความวิตกว่าไม่ดีเสียแล้วดูตามันสิขวางแล้วบ้าแน่ ทิดสอนใคร่ครวญตามคำพูดของพ่อตาและของเมียพอจับเรื่องราวบนบ้านหลายคน เพราะได้ยินเสียงผิดปกติที่บ้านผู้ใหญ่บ้านและเสียงทางบ้านพ่อขาวก็เงียบไป แสดงว่าพวกเจ้าพ่อกลับไปหมดแล้ว ความกลัวค่อยหมดไป แต่ความอยากรู้มีมากจึงขึ้นมาถาม พอรู้เรื่องลูกก็ไม่เห็นพ่อขาวหลวงยิ้ม ได้สั่งให้หยุด ท่านผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านยิ้มพรางพูดว่าหายแล้ว น้ำมนต์กับอาคมของพ่อขาวหลวงเก่งเหลือเกิน หลังจากแก้มัดอาบน้ำใหม่ ใช้ยาทาแผลที่หลัง และต้นแขนซึ่งแสบแทบขาดใจ และทิดสอนก็นั่งก้มหน้านิ่งด้วยความเจ็บใจ พ่อขาวหลวงถามอีกครั้งหนึ่งว่า ลูกเห็นพ่อขาวกินเหล้าเมาไม้หรือทิดสอนตอบว่าไม่เห็นซึ่งทำให้ทุกคนยิ้มด้วยความโล่งอกเว้นแต่ทิดสอนคนเดียว เมื่อกลับไปบ้านเมียร้องไห้โฮเมื่อเห็นแผลถูกเฆี่ยน ทิดสอนนิ่งเดือนหนึ่งล่วงไป หลังจากเกิดเรื่องครั้งนั้นแล้ว คนชักลืมเรื่องนั้นแล้วเย็นวันหนึ่งในขณะที่อยู่ตามลำพัง เมียได้กระซิบถามทิดสอนว่าเรื่องพ่อขาวกินเหล้าพี่ทิดเห็นจริงหรือ ทิดสอนไม่คิดตอบทันที เห็นจริงๆนะสิถามได้ เมียเขาหน้าซีดวิ่งไปบอกว่าพี่ทิดคลั่งอีกแล้ว แล้วทิดสอนก็ถูกมัดมือพาไปรดน้ำมนต์ที่พ่อขาวหลวง ต้องถูกเฆี่ยนได้รับความเจ็บปวดทรมานเลือดไหลอย่างคราวที่แล้ว จนเขาต้องร้องบอกว่าไม่เห็นไม่เห็น การรักษาโรคบ้าให้หายด้วยพิธีพิสดารนั้นจึงหยุด ซึ่งแปลว่าเขาหายบ้าแล้ว ได้สติรู้ผิดชอบแล้ว เขารู้สึกสลดใจ ที่คนผิดกลายเป็นคนถูก คนถูกกลายเป็นคนบ้า เพราะความเชื่อตัวเดียว ลงได้เชื่อแล้วก็ไม่ยอมฟังเหตุผลข้อเท็จจริงอะไรทั้งนั้น บางครั้งเขานึกชังน้ำหน้าเมียกับพ่อตา ซึ่งสารแหน่แสหาเรื่องโวยวายดีนัก เขาอยากหนีกลับไปอยู่บ้านเดิมทางเหนือ แต่พอคิดได้ว่า พ่อตาและเมียทำอย่างนี้เพราะเขารัก นึกว่าเขาบ้าจริงๆ จึงอยากให้หาย เขาก็เลยไม่หนี ต่อมาอีกปีหนึ่ง เมียเขาได้กระซิบถามเขาอีกว่า จริงหรือพี่คืนนั้น ได้ไปเห็นพ่อขาวเมาเหล้า เขาหัวเราะแล้วนึกในใจว่า มาอีกแล้ว แล้วภาพเขาถูกรดน้ำมนต์จนแทบขาดใจ และถูกเฆี่ยนอย่างยับเยินกับความเจ็บปวดเพราะทายาที่ผุดขึ้นในสมองของเขา นึกว่าคราวนี้ไม่สำเร็จหรอก แล้วตอบออกไปว่าไม่เห็น ซึ่งทำให้เมียยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ และยิ้มกลางด้วยความดีใจว่าผัวหายบ้าเรียบร้อยแล้ว คนโดยมากลงได้นับถือเคารพบูชาเชื่อผู้ใดแล้ว แม้ผู้นั้นจะเป็นผู้ร้าย แต่เขาไม่รู้ก็เคารพเชื่อถือว่าเป็นคนดีอย่างจริงจัง ที่นั่นคนถูกจะกลายเป็นคนผิด คนผิดจะกลายเป็นผู้วิเศษ เสียงข้างมากจำเป็นจะต้องถูกต้องเสมอไป ดูเสียงของทิดสอนกับเสียงของชาวบ้านเป็นตัวอย่าง เสียงข้างถูกต้องแต่มีจำนวนน้อย ย่อมไม่สามารถชนะเสียงข้างผิด แต่มีจำนวนมากกว่า พ่อตากับลูกเขย ลูกสะใภ้กับแม่ผัว มักจะไม่ถูกกัน แต่ที่ถูกกันก็มีมากแล้วแต่คน อย่าให้ความลับแก่หญิง เพราะหญิงบางคนมีความลับและหัวใจอยู่ที่ปาก